สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel A Aruntiwa นะครับวันนี้ผมก็มีกันพลามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับกันพลาที่ผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ก็คือกันพลากล่องนี้ครับ High Grade Blazing Gundam สำหรับตัว High Grade Blazing Gundam ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกันพลาตัวที่ 4 แล้วนะครับในกันพลาซีรีส์ Gundam Breaker Battlogue ที่ผมรีวิวมา ผมรีวิว 3 ตัวก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับก็คือ Gundam Helios Gundam Lifelance Heaven Gundam Perfect Strike Freedom นะครับใครยังไม่ได้ชมเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมได้เลยที่ playlist รีวิวกันพลาของผมนะครับ เจ้า High Grade Blazing Gundam ตัวนี้ราคาที่ผมเช็คดูตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 700ถึง750 บาท จุดเด่นของมันเนี่ยก็คงเป็นการนำเอา High Grade God Gundam นะครับมา custom นะครับ เขาก็บอกว่าตัว Blazing Gundam เนี่ยก็เหมือนเป็นพี่น้องในตระกูลเดียวกับ God Gundam อะไรแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้ที่เขาอ้างอิงมานะ ก็เดี๋ยวผมจะมาต่อแล้วก็รีวิวตัว High Grade Blazing Gundam ตัวนี้ให้ทุกคนได้ชมนะครับว่ามันมีจุดเด่นแล้วก็คุ้มค่าน่าสะสมหรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับกับกันพลาตัวนี้ High Grade Blazing Gundam สำหรับแผง runner ของ High Grade Blazing Gundam ตัวนี้นะครับก็มีมาด้วยกันทั้งหมด 9 แผงนะครับก็ถือว่า จำนวนแผงเนี่ยก็มาตรฐาน High Grade ทั่วๆไปนะครับ ในด้านของสติกเกอร์เนี่ยมีสติกเกอร์ฟอยล์นะครับมาให้ 1 แผ่นถ้วนนะครับจำนวนชิ้นเนี่ยก็คือประมาณ 10 ชิ้นนะครับอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับก็จะมีสีสันที่หลากหลายนะครับหลักๆก็คือจะเน้นไปที่ตัวสีขาวนะครับเป็นแผงสีขาวนะครับแล้วก็จะมีสีแดงนะครับที่จะโดดเด่นหน่อยนะครับให้มันได้ความ blazing ไฟที่มันร้อนแรงขึ้นมานะครับจุดที่พิเศษก็คือคงจะเป็น part ใสสีเขียวชิ้นนี้ ซึ่งน่าจะเป็นตัวเท้าของตัว High Grade Blazing Gundam ตัวนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นมีเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มๆนะครับแล้วก็ จะเป็นแผงสีเทาๆนะครับที่จะมีสีเหลืองแจมมาด้วยเล็กน้อยนะครับซึ่งแผงสีเทาเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกโครงในต่อเป็นแขนขาอะไรต่างๆของตัวกันพลาตัวนี้ High Grade Blazing Gundam ตัวนี้มีแผงใหม่มาด้วยกัน 3 แผงเท่านั้นนะครับแผงใหม่ก็คือใหม่จริงๆเป็นของ Blazing เลย ก็คืออันดับแรกเลยก็คือ 2 แผงนี้ 2 แผงนี้เนี่ยจะเป็นแผงใหม่นะครับอย่างที่เขียนตรงนี้ไว้เลยนะครับว่า High Grade 1:144 Blazing Gundam ก็จะเป็นพวกเท้าเป็นพวก body อะไรที่ custom มาสำหรับ กันพลาตัวนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็เป็นแผง multicolor นะครับแผงนี้นะครับก็จะเป็นแผงใหม่คือแผงที่มีไอตัวเท้าสีเขียวๆนี่แหละที่เหลือก็จะเป็นแผงเก่าหมดเลยนะครับแผงเก่าของใครล่ะก็แผงเก่าของ HGFC 1:144 G Gundam นะครับหรือว่า God Gundam นั่นเองในด้านรายละเอียดเนี่ยบนตัวกันพลาก็ถ้าเป็นแผงเก่าผมว่ารายละเอียดมันก็ ไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมากเพราะว่ามันก็ผลิตมาหลายปีแล้วบนแผงใหม่เนี่ยก็ถือว่าเขาก็พยายาม custom พวกลวดลายอะไรมาให้มันมีเยอะขึ้นพอสมควรจากของเดิมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพอต่อเสร็จออกมาแล้วเนี่ย High Grade Blazing Gundam ตัวนี้มันจะดูดีขนาดไหน โอเค ผมก็ต่อเสร็จแล้วนะครับสำหรับ High Grade Blazing Gundam นะครับ ก็เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อน1รอบนะครับ ฟึบ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ High Grade Blazing Gundam ตัวนี้ชอบกันหรือเปล่านะครับจากฟอร์มที่เห็นอยู่ตรงหน้า ในด้านการต่อเนี่ย High Grade Blazing Gundam เนี่ยเป็นกันพลาที่ต่อง่ายคือง่ายมากนะครับผมนั่งจับเวลาในการต่อเนี่ยคิดว่า ไม่ถึง4ชั่วโมงประมาณ3ชั่วโมงก็ต่อเสร็จแล้วเพราะว่าชิ้นส่วนมันก็มีไม่เยอะนะครับ
ครับ เออ What?
One eternity later.
โอเคก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้นะก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตจุดหนึ่งแล้วกันช่วงขาของมันเนี่ยข้อต่อมันจะหลวมๆที่มันหลวมเนี่ยอาจจะเป็นด้วยความที่ผมจับมันถ่ายรูปทำรีวิวดัดท่าดัดทางอะไรไปเยอะแล้วนะครับมันก็เลยมีอาการหลวมซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของกันพลาตัวนี้แต่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยค่อนข้างเป็นกันพลาที่ดูตัวเตี้ยกว่าเพื่อนนะคือถ้าเอาไปเทียบกับกันพลาในสไตล์ high grade ทั่วๆไปเนี่ยเจ้า High Grade Blazing Gundam เนี่ยจะตัวเตี้ยกว่านิดนึงนะครับนิดนึงจริงๆฟอร์มโดยรวมของตัว High Grade Blazing Gundam ตัวนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ God Gundam อยู่เยอะนะครับซึ่งโอเคมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่ามันก็เอา base on มาจาก กันพลาตัวนั้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะน้อยๆเหมือน High Grade God Gundam แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอต่อเสร็จเนี่ยมันดูไม่น้อยเลยเฮ้ยมันดูมีรายละเอียดโดยเฉพาะช่วงขาแขนตัวแขนเนี่ยแล้วก็หัวไหล่เนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่ทำมาใหม่ มันพอตัดเส้นเข้าไปแล้วอ่ะเดิน panel line อะไรเข้าไปแล้วอ่ะเฮ้ยมันดูมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นแล้วก็ดูสวยเลยทีเดียวนะครับไม่แย่เลย โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูที่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องของ High Grade Blazing Gundam ตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือ part ใสสีเขียวที่เป็นรูปเท้าขวานะครับจริงๆมันก็เปลี่ยนได้ทั้งเท้าขวาและเท้าซ้ายนะฮะของตัว High Grade Blazing Gundam ตัวนี้มีชื่อว่า Bakunetsu Bakusai Blazing Kit นะครับก็เป็น part ที่เอาไว้ใส่ที่เท้าของตัว Blazing Gundam เวลาเราต้องการจัดท่า action แบบท่าไม้ตายกระโดดเตะนะครับ Rider Kick อะไรประมาณนั้นนะครับตัวเท้าเนี่ย ปลายเท้ามันจะงุ้มงอเล็กน้อยนะครับทำให้เวลาเราตั้งกับพื้นปกติแบบเนี้ย มันจะตั้งลำบากนิดนึงดังนั้นมันจึงเป็น อุปกรณ์ที่เอาไว้จัดท่าสำหรับท่ากระโดดถีบเท่านั้นนะครับอันนี้คือ1 2ก็คือจะเป็นตัว beam tonfa นะครับ beam tonfa ก็ให้มา2ชิ้นด้วยกันนะครับเอาไว้เสียบกับตัว beam สีเขียวได้ด้วยนะครับซึ่งตัว beam สีเขียวเนี่ยมันยาวไม่เท่ากันนะครับอย่างที่เห็นนะครับมันจะมีอันนึงสั้นอันนึงยาวก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับ3ก็คือจะเป็นตัวด้ามจับของ beam saber นะฮะ ก็แน่นอนเอาไว้เสียบกับ part ใสสีเขียวอันนี้นั่นแหละนะครับก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ 4เนี่ยก็คือจะเป็นตัวหน้ากากนะครับหรือว่าชื่อในการ์ตูนมันคือ Blazing Mask จริงๆของเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัว ชิ้นสีขาวอันนี้นะครับแต่ว่าเราสามารถถอดชิ้นสีขาวนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น Blazing Mask สีแดงนี้ติดเข้าไปได้นะครับซึ่งพอติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะแปลกๆนิดนึงตรงสีของหัวเนี่ยมันจะสลับกันนะครับขาวกับแดงแบบนี้แต่ว่าหน้า Blazing Mask เนี่ยดูเท่คือจริงๆอ่ะติดไอ้นี่ไปเลยอ่ะอาจจะดูดีกว่า ติดชิ้นสีขาวก็ได้ชิ้นสีขาวคือติดเข้าไปแล้วมันจะดูผู้หญิงผู้หญิงนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เป็นคนละสไตล์นะแต่ผมแค่คิดว่าสีแดงมันดูดีกว่าเท่านั้นเองมือเนี่ยกันพลาตัวนี้มีมือมาให้ด้วยกัน3คู่นะครับอย่างที่เห็นเลยเป็นมือของไฮเกรดG Gundam เลย God Gundam นะครับก็คือแบมือนะครับแบมือแยกนิ้วมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบมือแบบกำหมัดนะครับกำหมัดปกติแล้วก็เป็นมือแบบกำหมัดที่มีรูให้เสียบอาวุธนะครับก็มาจาก God Gundam หมดเลยแต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งของมือก็คือ ตรงเนี้ย ที่เสียบมันเป็นจอยกลมๆใช่ป่ะแล้วมันจะเป็นพลาสติกนิ่มๆคือมันค่อนข้างที่จะ หลุดออกง่ายมากนะครับซึ่งผมคิดว่าที่เขาทำให้มันถอดออกง่ายๆก็เอาไว้เปลี่ยนนั่นแหละเอาไว้เปลี่ยนมือนะครับ ในด้านกิมมิคนะครับของกันพลาตัวนี้ หลักๆเลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนหน้ากากนะครับเปลี่ยนแมสนะครับจาก ที่เป็นหน้ากากสีขาวธรรมดาให้เป็น Blazing Mask ก็คือหน้ากากสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีตรงช่วงแขนตรงนี้นะครับช่วงแขนตรงนี้สามารถ กางเป็นเหมือนเป็นเหมือนมีดนะครับมีดแหลมๆออกมาได้นะครับ3ซี่อย่างนี้นะครับ กางออกมาอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงช่วงน่องข้างหลังเนี่ยตรงนี้สามารถดึงออกมาได้ ก็เหมือนเปิด นะครับเปิดให้เห็น ไอพ่นเปิดให้เห็นอะไรข้างหลังซึ่งผมคิดว่าโอ๊ยมันเจ๋งดีนะตอนแรกนึกว่ามันดึงออกมาได้นิดเดียว นะครับดึงไปดึงมาเฮ้ยดึงได้เยอะว่ะแล้วข้างหลังก็เขาก็ทำเป็นดีไซน์ตัวชิ้นส่วนข้างในมาถือว่าดูดีเลยทีเดียวในระดับไฮเกรดนะครับแล้วก็ตรงเท้าเนี่ยตรงชิ้นสีเหลืองๆเนี่ยก็สามารถดึงขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับเหมือนเป็นตะขอเกี่ยวอะไรแบบนั้นนะครับดังนั้น โอเคเนี่ยแหละก็คือกิมมิครวมๆนะครับสรุปแล้วก็คือมีการเปลี่ยนหน้ากากมีดึงใบมีดตรงช่วงแขนนะครับมีเปิดตรงช่วง ชิ้นส่วนตรงน่องข้างหลังเปิดแฮชออกมาให้เห็นชิ้นส่วนข้างในแล้วก็ดึงตรงตะขอเกี่ยวตรง ช่วงเท้าออกมาขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับ สำหรับในด้านข้อต่อและจุดขยับนะครับตัวนี้ก็รวมๆแล้วก็ได้มาตรฐานของไฮเกรดทั่วๆไปนะครับแขนอะไรพวกนี้ก็สามารถ ยกได้นะครับแล้วก็จริงๆช่วงแขนมันน่ะช่วงที่ต่อกับหัวไหล่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวตัวหัวเข่าก็งอได้ในระดับ หนึ่งนะครับก็ไม่เยอะมากนะครับถือว่า กลางๆแล้วกันคืองอได้ไม่ค่อยเยอะนะครับตัวเท้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ตรงเท้าเนี่ยมันเป็นแบบชิ้นเดียวแบนๆเลยนะครับแล้วก็ งอได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับคือตัวเนี้ยจริงๆเรื่องการข้อต่อแล้วก็พวกจุดขยับอะไรพวกเนี้ย ค่อนข้างแปลกใจนิดนึงคือมันเป็นกันพลาในสไตล์แบบ ต่อสู้ระยะประชิดแต่พวกข้อต่อแล้วก็จุดขยับอะไรพวกเนี้ย ดันขยับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอย่างตัวเท้าเนี่ย มันหมุนซ้ายขวาไม่ได้นะหมุนซ้ายขวาไม่ได้เพราะว่ามันโดนตัวชิ้นส่วนสีแดงเนี่ยล็อกเอาไว้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมก็คือข้อต่อระหว่าง หัวเข่ากับตัวเนี้ยหลุดง่ายมากนะครับอันนั้นก็คือเป็นแบบเป็นทั้งข้อสังเกตแล้วก็เป็นปัญหาจริงๆสำหรับกันพลาตัวนี้คือมันเป็นจอยที่แบบเหมือนเป็นยางอะไรอย่างเงี้ยพอเราขยับบ่อยๆแล้วเนี่ย มันหลวมนะครับรวมทั้งตัวเท้าด้วยก็ขยับเวลาจัดท่า action อะไรบ่อยๆเนี่ยก็หลุดง่ายเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ทำใจเลยสำหรับการซื้อกันพลาตัวนี้มาต่อในระยะยาวคือแขนไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่เท้ากับขาเนี่ยมันค่อนข้างหลวมมากเนี่ยมันหลวมมากจริงผมบอกได้เลยคือขยับนิดหน่อยก็หลุดละน่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับ High Grade Blazing Gundam ตัวนี้
ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกชอบคลิปรีวิวกันพลาที่ผมทำและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดให้ชมกันอีกในอนาคตนะครับ
จะบอกว่ายังไงดีจริงๆแล้วเนี่ย ครั้งแรกที่ผมเห็น ภาพโฆษณาของตัว High Grade Blazing Gundam ตัวนี้ผมค่อนข้างสนใจมันเยอะนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเป็นกันพลาในสไตล์แบบต่อสู้ระยะประชิดที่น่าสนใจดีมันทำให้ผมนึกย้อนไปถึงตัวBurning Gundam Try Burning Gundam อะไรประมาณนั้นของ Gundam Build Fighter นะครับคือต้องบอกก่อนว่าจุดที่ผมชอบในกันพลาตัวนี้ก็คือในด้านของรายละเอียดนะครับอย่างเช่นช่วงขาช่วงน่องอะไรพวกนี้ที่เดินลายเข้าไปแล้วเนี่ยมันสวยงามใบหน้าเนี่ยที่มีให้เปลี่ยนหน้ากากเป็นตัว Blazing Mask เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขาก็ออกแบบมาดูเท่ดีนะครับก็เป็นกิมมิคอะไรที่น่าสนใจ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็อย่างที่ ผมต่อรีวิวให้ทุกคนได้ชมไปเมื่อกี้ ก็คือ ข้อต่อมันหลวมนะครับหลวมแบบบางทีเฮ้ยมันจะหลวมอะไรง่ายขนาดนั้นมันจะหลุดอะไรง่ายขนาดนั้นโดยเฉพาะช่วงหัวเข่าอย่างเงี้ยนะครับช่วงหัวเข่าคือขยับไปนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเริ่มหลุดแล้วนะครับ ตัวเท้าก็เช่นกันนะครับแล้วเท้าเนี่ยการบิดหมุนพวกข้อต่อตรงข้อเท้าเนี่ย
ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นกันพลาต่อสู้ในระยะประชิดนะเว้ยคือส่วนใหญ่เนี่ยกันพลาในสไตล์เนี้ยพวกข้อต่อเท้าเท้าหมัดเหมือนอะไรมันจะต้องบิดหมุนได้เยอะแต่ตัวเนี้ย ดันขยับอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับคือนิ่งๆเลยตรงช่วงเท้านะครับ ผิดหวังเล็กน้อยนะครับในเรื่องของข้อต่อและจุดขยับโอเคถามว่ามันแข็งแรงไหม มันแข็งแรงอยู่แล้วล่ะมันไม่มี backpack อะไรใหญ่ๆแต่ถ้าเอา backpack มาต่อเข้าไปเนี่ย ก็ร่วงเหมือนกันก็ล้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าไฮเกรดทุกตัวถ้าต่อ backpack ใหญ่ๆก็ร่วงเหมือนกันหมดนะครับจุดที่แข็งแรงของกันพลา ไฮเกรด Blazing Gundam อ่ะคือช่วงหัวไหล่แข็งแรงข้อศอกแข็งแรงแต่มือเนี่ยมือมันเป็นของตัว God Gundam แล้วมันก็ผมคิดว่ามันคงเน้นให้สามารถถอดเปลี่ยนอะไรได้ง่ายๆดังนั้นตัวมือเนี่ยมันจึงดูหลวมๆนะครับตัว backpack เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไร backpack ก็ดีไซน์มาส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัว backpack ของBlazing Gundam เนี่ยดูธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ ฟอร์มโดยรวมก็เป็นกันพลาตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับที่ออกมาในสไตล์ กังฟูอะไรประมาณนั้นถ้าไม้ตายมันก็กระโดดเตะเนาะเหมือน Rider Kick นะครับแล้วก็เปลี่ยน part สีเขียวเข้าไปตรงนี้นะครับถามว่าดูดีไหมจริงๆมันก็โอเคแหละมันโอเคมันใช้ได้ ถ้าคุณไม่ได้สะสมกันพลาในซีรีส์ Gundam Breaker Battlogue อยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ซื้อมาแล้ว3ตัวใช่ไหมรีวิวไปแล้ว3ตัวด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่คุณ ต้องหามาสะสมอะไรมากมายขนาดนั้นคือมันไม่ใช่เป็นตัวที่ must have ต้องมีนะครับก็เป็นว่าสำหรับแฟนๆดีกว่านะครับก็เอาคะแนนไป7เต็ม10นั่นแหละประมาณนี้ผมคิดว่าเหมาะสมแล้วล่ะคือสูงกว่านี้มันก็อวยอ่ะมันก็อวยเกินไปนะครับเพราะว่ากันพลามันก็ยังมีข้อเสียในหลายๆจุดที่ผมคิดว่า คะแนนมันไม่ควรสูงไปกว่า7อ่ะผมว่า7เนี่ยกำลังดีแล้วนะครับโอเคก็สำหรับใครที่กำลังสนใจกันพลาในซีรีส์ Gundam Breaker Battlogue นะครับผมก็ได้ทำรีวิวนะครับไว้ให้ชมแล้วตั้งแต่ตัวแรกยันตัวนี้เลยตัวที่4นะครับ Helios Lifelance Heaven นะครับแล้วก็Perfect Strike Freedom นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ playlist ใน Channel ของผมเลยนะครับก็ ทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วโอเคก็เดี๋ยวฝากกันพลาตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจก็หวังว่า ข้อมูลในวันนี้ที่ผมได้บอกเล่าความรู้สึกไปเน้นว่ามันเป็นความรู้สึกแบบส่วนตัวของผมนะคนอื่นจะคิดยังไงอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับสำหรับคุณถ้ามีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมเกี่ยวกับกันพลาตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวกันพลาตัวต่อไปของผมครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย